โอเค ไปกันเลย
แต่เวลาเปลือยและคึกคะนองในป่าแล้ว แล้วเจอกัน
เท่านี้เอง
ผมเป็นหนุ่มเคนทักกี้นี่คือป่าดงดิบมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ข้างนอกนี่หนาทึบมาก ถ้าคุณสุดจะทนกับหินพวกนี้พวกมันพยายามจะบาดเท้าทุกครั้งถ้าไม่มีใบไม้ปกคลุมอยู่ด้านบนผมก็ไม่เห็นว่าใครจะเดินอยู่ข้างนอกนี้ได้ไม่สนว่าเท้าคุณจะแกร่งสักแค่ไหน
โอ้โห
สวัสดีเฮ้
โอ้ฉันเพิ่งล้มลง
มีพวกมันอยู่ทุกแห่ง
มีอยู่ทุกแห่ง
ใช่
พยายามหลีกเลี่ยงมันไว้เอวาค่ะ
เฮ้ ครับผมยินดีที่รู้จักคุณ
ค่ะ
ข้างนอกนี่ร้อนอบอ้าวมากคุณมาจากไหน
ซีแอตเทิลค่ะ
ซีแอตเทิลเหรอ
ก็เป็นส่วนใหญ่นะคะ
เคนทักกี้
โอ้ยอดเลย
บ้านนอกอะ
งั้นคุณก็พร้อมแล้วสิ
ใช่ผมพร้อมมาก
ฝึกมาเพื่อการนี้หรือเปล่า
ผมพร้อม
โอเค
ผมยอดเยี่ยมแต่ยังเป็นหน่วยกู้ชีพด้วยนะคุณบาดเจ็บผมพร้อมเลย
โอ้ดีจังเลย ประเด็นของฉันคือเราน่าจะเก็บฟืนให้ได้มากเท่าที่จะทำได้และก่อไฟให้เร็วที่สุด ดูแลให้มันแห้งไว้ตกลงนะ
เหมือนที่ผมคิดเอาไว้เป๊ะเลยละ
เอาละลงมือทำเลย
มันคงจะสุดยอดไฟตามด้วยเพิงพัก
ไฟตามด้วยเพิงพัก
จากนั้นก็ไปหาน้ำ
สมบูรณ์แบบ
ผมก็ใช้เองว่านี่คือกระเป๋าของคุณ
ใช่ของฉันเองนี่ของคุณ
นอกเหนือจากหม้อที่นำติดตัวไปแล้วแลรี่กับเอวาได้รับอนุญาตให้นำสิ่งของเพื่อเอาตัวรอดไปคนละชิ้น
ฉันหยิบมีดพร้ามา
สุดยอดเลย
ใช่มีคมทั้งสองด้าน
คงต้องเยี่ยมแน่ ผมมีแท่งจุดไฟ
เหมาะมากเราคงต้องใช้มัน
ข้างนอกนี่คงจะชื้นมากแล้วก็เปียกด้วย
ใช่นี่ก็คือแผนที่ของเราดูคล้าย
โอเคใช่เราอยู่ตรงนี้
ๆนั่นคือตรงที่เราอยู่เหรอในที่โล่งๆเนี่ย
ใช่ ดูคล้ายกับว่าน้ำเพียงแห่งเดียวก็คือที่ซีโนเต้ผมคิดว่าถ้าเราเดินตรงไปทางซ้ายอีกสักหน่อยเราน่าจะไปเจอมันได้ตรงนี้
ฉันเห็นด้วยมามาตรงไปที่นั่นกันลองดูนี่เราจะไปตามที่สองแล้วค่อยเลือกทางที่ดีที่สุดตกลง
ยอดไปเลยใช่ ดี
เอาละทำกันเลย
เอาละทำกันเลย
โอ้หินคมมาก
โอ้
โทษที ตรงนี้
เหมือนการเดินอยู่บนหินโยกคลอน น้ำหนักสองร้อยสามสิบปอนด์ทำได้ไม่ดีเลยบนก้อนหินน่ะนะ
โอ้ ใช่
แข็งแรงเหมือนหมีก็จริงแต่ว่า สองเท้าเหมือนเด็กทารก
<laughs>
ช้าหน่อยเอวาระวังหลุมหลุมใหญ่ด้วย
โอ้ฉันเห็นแล้ว
ใช่
โอ้นั่นลึกจริงๆ
มันเหมือนตลอดทางเราไปถึงตรงนั้นเลย
ตรงนั้นคล้ายกับดักจากัวเลย
ใช่
มันไม่จำเป็นต้องลากแค่นั่งเฉยๆรอให้คุณตกลงไปในหลุมนั่น
รอยเหยื่อตกลงไปในหลุมใช่
ครั้งนี้อย่าพยายามเป็นเหยื่อจากัวเลย
ไม่ ตรงนี้อยู่สักประเดี๋ยวให้ผมตามคุณให้ทันก่อน
ฉันรำคาญที่กระบวนการนี้ใช้เวลานานกว่าที่คิดไว้เล็กน้อยต้องหยุดรอเพื่อเขาตามมาทัน หวังว่าเท้าของเขาจะแกร่งกว่านี้ ไม่อย่างนั้นมันจะชะลอเราให้ช้าลงมากยิ่งไปกว่าที่ฉันอยากจะชะลอ
หิน หนาม หิน หนาม
ฉันว่าเราเราต้องเกือบจะถึงที่นั่นแล้วฉันจะล่วงหน้าไปดูก่อน ไม่ว่าอะไรนะถ้าฉันจะวิ่งขึ้นหน้าไปก่อน
ไปเลยแต่คอยส่งเสียงตะโกนไว้ตอนที่คุณตะโกนบอกผมได้
ตกลง
คู่หูผมสุดยอดเลยคงไปหาแหล่งน้ำจนพบนั่นคือสิ่งที่เรากำลังตามหา โอ้ยมันบาดอีกแล้วผมบอกได้เลยว่าอาการขาดน้ำครั้งแรกกำลังมาขาข้างหนึ่งของผมเริ่มเป็นตะคริว ผมเดาว่ามันช่วยได้และไม่เอาไหนก็ได้ที่เป็นหน่วยกู้ชีพเพราะคุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ฉันกำลังทำรองเท้าให้เขา เขาจะได้เดินตามฉันทัน มาดูสิว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่า น่าจะสมเหตุสมผลถ้าคุณอยู่แบบนั้นได้
ใช่
เดี๋ยวก่อนให้ฉันทำอะไรอีกสักอย่าง
ได้เลย เธอใช้เส้นผมของเธอกับเท้าของผม นั่นคือคู่หูใช้เส้นผมของเธอกับเท้าผม
เป็นไงบ้าง
โอ้ใช่นั่นดีขึ้นมากเลย โอ้
นี่คือบางสิ่ง ไปไปกันไปลองดู
โอ้
มันคือซิโนเต้ที่ใหญ่กว่าเดิมแน่นอน
เย้
<laughs>
มีน้ำอยู่ที่นั่น
ฉันก็หายน้ำเหลือเกิน ไม่อยากดื่มน้ำโดยตรงจากตรงนั้นแน่นอนน่ะ
ไม่ ไม่เหลือแสงสว่างมากนะให้ทำอะไรได้
ดวงอาทิตย์กำลังจะตกและเรายังไม่มีเพิงพักหรือว่าก่อไฟเลย แค่ตั้งตารอจะหาที่ที่อยากจะพักค้างคืนให้เจอ เราโชคดีฟ้ามืดและเราหาที่ซึ่งเป็นเพิงพักตามธรรมชาติเจอโชคดีจริงๆเรามีน้ำและสิ่งต่างๆที่จำเป็นกับการต้ม
รู้สึกว่า รู้สึกดีกว่าเดิมมากตรงนี้ ตอนนี้เราก็แค่พยายามก่อกองไฟ
เอาของที่เรามีมารวมกันเถอะใช่เลย บอกด้วยนะถ้ามีอะไรที่ฉันจะช่วยทำได้
ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยเหรอ
ไม่ วันแรก เรายังหวังว่าจะก่อไฟติด ผมมองไม่ค่อยเห็นเลยในนี้มันกำลังมืดลงมากขึ้นทุกที มันคงไม่ได้ผลนะ ค่อนข้างชื้นบ้างเล็กน้อยรู้สึกอย่างนั้น
ชื้นแน่นอนที่สุด คือ กลยุทธ์อื่นก็คือเราแค่นอนแล้วตื่นขึ้นมาในตอนเช้า
นั่นคือ ผมว่าเป็นสิ่งเดียวที่เราคงจะทำได้มันคงจะมืดสนิทเลยตรงนี้
แน่นอนว่าไม่ใช่เรื่องเหมาะสมแต่ก็ทำให้ดีที่สุด ได้ยินเสียงคำรามนั่นไหม เมื่อคืนฉันนอนหลับไม่ค่อยสนิท ตื่นตลอดเพราะได้ยินอะไรมากมายตอนกลางคืนเสียงค้างคาวได้ยินเสียงสัตว์หลายชนิด ฉันอยากจะก่อไฟจะได้แห้งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
คงไม่ใช่เรื่องบ้าบอ ผมคงต้องพยายามดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยหนึ่งแกลลอนวันนี้ เราจำเป็นต้องก่อไฟให้ติดเพื่อจะได้เติมน้ำเข้าสู่ร่างกายและจะป้องกันพวกสัตว์นักล่าด้วย เผานั่นด้วย บางอย่างไม่ค่อยเข้าท่านัก
แลรี่ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
เจ็บหน้าอก เรียกแพทย์สนามด้วย
เราต้องการแพทย์สนาม
คุณรู้สึกเหมือนมีแรงกดเหมือนว่ามีคนแรงกด
ครับ ใช่มันเหมือนมีคนกำลังกดลงบนหน้าอกผมตอนนี้ เหมือนหัวใจหยุดเต้นสักวินาทีแล้วกลับมาเต้นอีก ผมคิดว่ากำลังมีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างเดียวที่ผมกลัวอยู่ตลอดเวลาก็คือเมื่อตื่นขึ้นมาพร้อมอาการเจ็บหน้าอกมันอาจเป็นสัญญาณของหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
ฉันคิดว่าดีที่สุดคือต้องไปโรงพยาบาลให้แพทย์ตรวจหัวใจคุณ นะคะ
คุณคงรู้ผมอยากทำความท้าทายนี้ให้สำเร็จมันคือสิ่งที่ผมมาที่นี่แต่ผมมีลูกอีกห้าคนอยู่ที่บ้าน และผมไม่สามารถจะนั่งอยู่ตรงนี้หัวใจขาดเลือดเฉียบพลันและตายได้
น่าเศร้าเหลือเกิน สำหรับฉันเออ
ผมไม่อยากทิ้งคุณไว้ข้างนอกนี่เลยโอ้ โอ้
รู้สึกแย่มาก
เข้ามาเพียงสองวันเท่านั้นแลรี่ก็ต้องทรมานจากการเพลียเพราะความร้อนและหัวใจ